กำปั้นทุบขี้ดิน คุณยายอาจารย์ท่านสอนว่า การนั่งธรรมะ ก็เหมือนกำปั้นทุบขี้ดิน เพราะว่าอะไรๆ ทุกอย่างก็ต้องอาศัยดิน จะมีบ้านก็ต้องอาศัยดิน จะเหาะไปได้ก็ต้องไปจากดิน จะเห็นได้ว่า ดินเป็นสิ่งสำคัญมาก ดังนั้นเวลาเราปฏิบัติธรรม อย่านึกว่าเราจะไม่รู้ไม่เห็น จะทำไม่เป็นอย่างคนอื่นเขา อย่าไปคิดอย่างนั้น เราต้องคิดว่า ทุกคำภาวนาว่า สัมมาอรหัง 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 นั้นเราได้บุญทุกคำ สัมมาอรหังทีไรก็ได้บุญทุกที หลับตาทีไรก็ได้บุญทุกที เหมือนเราเอากำปั้นทุบขี้ดิน ทุบทีไรก็ถูกทุกที อยู่ทางธรรม อย่าประมาท ต้องทำไปเรื่อยๆ ทำไปไม่ต้องกลัว ใครเขาจะด่า ใครเขาจะว่า ใครไม่พอใจก็ช่างเขา ให้นึกว่าเราทำให้พระพุทธเจ้าท่านพอใจก็พอแล้ว ทำไปเรื่อยๆ นึกว่าสำเร็จ สำเร็จ ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะสำเร็จ